ล่าสุดนะครับผมเนาะมนุษย์ถ้ำนะครับผมออกมาเตือนนะครับแรงงานลาวที่อยู่ในประเทศไทยนะครับหลังจากที่แผ่นดินไหวนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับมนุษย์ถ้ำบอกว่าอยู่ประเทศไทยนะครับผมอยู่ไปกะบ่ปลอดภัยนะครับผมเชิญชวนพี่น้องฝั่งลาวนะครับผมกลับประเทศไปดีกว่านะครับผมแต่งานนี้นะครับพี่น้องโดนสาวลาวนะครับตอบกลับแบบนี้ครับพี่น้องเอ๋ยนะครับแทบหน้าหงายกันได้ทีเดียวนะครับผม
แต่ว่าอยู่เมืองไทยมันอันตรายฮอดด้านบ่ว่าแต่แผ่นดินไหวบ้านเฮาเพิ่นว่า <coughs> แนวคิดข่อยว่าเมืองไทยนี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แนวคิดข่อยได้ข่อยบ่ฮู้ว่าแนวคิดคนอื่นแบบใดใดสำหรับแนวคิดข่อยนี่ชาตินี่ขอตายอยู่เมืองไทยพี่น้องอืม
สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคนนะครับผมเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเลยนะครับล่าสุดครับพี่น้องนะครับมนุษย์ถำเนาะออกมาเตือนนะครับแรงงานลาวนะครับว่าอยู่ประเทศไทยไปนะครับผมกะบ่ปลอดภัยหรอกนะครับผมเพราะว่าล่าสุดนี้จะมีแผ่นดินไหวนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับน่าจะเกิดขึ้นมาอีกเป็นว่านะครับผมโดนสาวลาวตอบกลับนะครับพี่น้องก็เห็นที่อ่าสาวลาวตอบกลับไปนั่นแหละครับผมเนาะว่าอยู่เมืองไทยพี่น้องครับผมจะขอนะครับตุยอยู่เมืองไทยนะครับผมเพราะว่าคือชีวิตนะครับผมสาวลาวนะครับอยู่มาเมืองไทยมาตั้งสิบกว่าปีนะครับพี่น้องความสะดวกสบายนะครับหลายๆอย่างนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับมีดีนะครับมีดีกว่าที่คิดเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปนี้ให้ดูครับพี่น้องเอ้ยนะครับสาวลาวเนาะเพิ่นนะครับผมสุดเดือดนะครับกับมนุษย์ธรรมเนาะที่มาคอมเมนต์เพิ่นนะครับว่าให้กลับบ้านเฮาดีกว่านะครับพี่น้องเอ้ยนะครับอยู่เมืองไทยไปนี่ก็อาจจะบ่ปลอดภัยนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้คือเหตุการณ์ต่างๆนะครับผมเนาะไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่มันเป็นภัยของธรรมชาตินะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปนี้ให้ดูครับมาสาวลาวบนสีบานจะไหนครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งคลิปน้องกันครับ
สิมาอ่านคอมเมนต์อ้ายนะว่าอยู่เมืองไทยมันอันตรายฮอดด้านบ่ว่าแต่แผ่นดินไหวบ้านเฮาเพิ่นว่า <coughs> แนวคิดข่อยว่าเมืองไทยนี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แนวคิดข่อยได้ข่อยบ่ฮู้ว่าแนวคิดคนอื่นแบบใดใดสำหรับแนวคิดข่อยนี่ชาตินี่ขอตายอยู่เมืองไทยพี่น้องอืมชาตินี่ฉันว่ายังยังหนุ่มยังแน่นนี่ฉันว่าอีหยังสิเกิดขึ้นนี่ข่อยขอตายอยู่เมืองไทยจะหน่อยสิมาด่ามาจะคือบ่ไปตายอยู่เมืองลาวเพิ่นว่ามันบ่ทันฮอดเวลาพี่น้องเพราะว่าชาตินี่ข่อยสิขออยู่เมืองไทยฮอดมื้อตายฮอดมื้อตายพี่น้องถามว่าประเทศลาวฮักบ่ฮักฮักพี่น้องฮักแต่ในเมื่อแบบว่าในการใช้ชีวิตในการใช้ชีวิตนี่ในการใช้ชีวิตนี่ข่อยนี่ขอตายอยู่เมืองไทยบ่ว่าเหตุการณ์นี้ยังสิเกิดขึ้นข่อยก็สิขอตายอยู่เมืองไทยสิแผ่นดินไหวสิน้ำท่วมน้ำอิหยังก็ขอตายอยู่เมืองไทยสำหรับข่อยได้
โอเคครับพี่น้องครับผมกับประมาณนี้ครับผมเนาะสาวลาวนะครับผมสุดเดือดนะครับตอบกลับมนุษย์ธรรมพี่น้องเลยนะครับว่าสิเป็นยังไงก็อย่านะครับผมจะเกิดอะไรก็ช่างนะครับจะอยู่ประเทศไทยเนาะสิขอตุยอยู่เมืองไทยเพิ่นมาครับผมเพราะว่าเมืองไทยนี่หลายอย่างครับที่ อยู่แล้วนะครับผมสะดวกสบายนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ ถามมาเรื่องเกิดนะครับผมแผ่นดินบงแผ่นดินไหวมันเกิดได้นะครับผมไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะมันเป็นภัยธรรมชาติต้นทางคือฝั่งของเมียนมานะครับผมแต่ ฝั่งไทยคือแบบ มันอยู่ช่วงปลายๆนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าต้นเหตุหนึ่งมันคือฝั่งของเมียนมานะครับ แล้วก็มีคนลาวหลายๆคนพี่น้องครับผมมาคอมเมนต์ครับนะครับผมคนนี้บอกว่านะครับมนุษย์ถ้ำเท่านั้นนะครับผมที่บอกว่าประเทศไทยบ่ปลอดภัยนะครับผมนี่ครับ โอ้โหนะครับหลายๆคนบอกว่าคนต่อมาบอกว่าอยู่ข่อยกะว่าอยู่เมืองไทยสะดวกสบายดีเด้อเพิ่นว่านะครับผม และคนลาวคอมเมนต์บอกว่าไทยสบายที่สุดแล้วนะครับโอ้โหเนาะคนลาวบอกมาตอบหลายคนเลยครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ความตายคือจุดจบนะครับอยู่ไทยหรืออยู่ลาวก็ตายคือกันแต่อยู่ไทยเงินเดือนแพงข่อยสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกุ้มแล้วนะครับนี่ครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับคนลาวหลายๆคนมาแสดงความคิดเห็นนะครับพี่น้องเอ้ย เป็นคำตอบที่นะครับ เป็นเสียงเดียวกันพี่น้องว่าอยู่ประเทศไทยนี้ นะครับผมสะดวกสบายกว่านะครับผมและคนคอมเมนต์ต่อมาว่าแม่นบ้านเขาสะดวกสบายแต่กะ เมื่อบานเท่าสามปีเทื่อนึงนะครับผมนี่คือคนลาวเนาะมาคอมเมนต์นะครับ คือไม่มีใครอยากให้เกิดกับเรื่องแบบนี้เนาะ ก็คือเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าอยู่เมืองไทยนะครับผมถือว่ามันสิมีเรื่องมีราวต่างๆพี่น้องนะครับแต่ว่า หลายๆคนนะยอมรับว่าอยู่เมืองไทยสะดวกสบายกว่านะครับ ก็คือ ก็คือบอกง่ายๆพี่น้องว่าว่า เวลาเกิดเรื่องเนาะพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเกิดเรื่องเกิดราวต่างๆเข้ามาเบิ่งนะครับผมว่าเพิ่นรับมือกันจังไดนะครับ คนไทยเวลาเพิ่นเกิดเรื่องเกิดราวนะครับผมเพิ่นจะเก็บหลักฐานเพิ่นจะเก็บสันติสูตรต่างๆจะเก็บหาข้อมูลนะครับพี่น้องแล้วก็มา พิสูจน์นะครับว่าเกิดย้อนหยังนะครับผมแต่ฝั่งบ้านเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดนะครับผมแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะคือประเทศไทยนะครับผมเวลาเกิดเรื่องเกิดราวแล้วนะครับเพิ่นจะช่วยเหลือกันนะครับเพิ่นจะสามัคคีกันนะครับปรองดองกันนี่แหละครับผมเหตุผลที่แบบว่า เห็นบอกครับเวลาคนลาวมาเกิดเรื่องอยู่ไทยเนาะตำรวจไทยจะ อ่าสืบหาให้พี่น้องนะครับตามจับตัวคนร้ายให้นี่แหละครับผมมันแตกต่างนะจากบ้านผมนะครับผมที่บางครั้งบางบางเรื่องเนาะ แบบว่า คดีต่างๆนะครับผมบางเรื่องมันอาจจะเงียบนะครับแต่ประเทศไทยบอกเลยว่าเพิ่นบ่เงียบเด้ครับ เวลาเกิดเรื่องเกิดราวเนาะเพิ่นจะแบบ ตามจับคนร้ายให้ทวงทันทวงเวลานะครับผมอันนี้แบบคือเขาเห็นหลายๆอย่างเนาะว่าประเทศไทยนี่แบบเวลาเกิดเรื่องเกิดราวนะครับ เพิ่นจะแบบ ช่วยเหลือกันนะครับเห็นบอกครับพี่น้องพี่ก้องห้วยไร่เนาะลาลงลาล่านะครับหลายๆคนมาช่วยเหลือกันนะครับออกเงินบริจาคเงินนะครับนี่แหละเพิ่นเวลาเพิ่นเกิดเรื่องเพิ่นแบบทั้งนายกรัฐมนตรีพี่น้องนะครับผมทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมทั้งโอ้โหนะครับ หลายหน่วยงานพี่น้องนะครับที่เขามาช่วยเหลือนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับพี่น้องนะว่า เวลามันเกิดเรื่องเกิดเล่าน้ำใจเพิ่นคนไทยเพิ่นซอยกันจังไหนครับผมเดี๋ยวสิเปิดให้ดูเนาะเดี๋ยวมนุษย์ธรรมสิบา สิมาแซะอีกครับพี่น้องเนาะอันนี้แหละครับเรื่องของมนุษย์ธรรมนี่เบ้า สิบปีศีศาสตร์พี่น้องกาบ่เบิดเนาะก็คือวีรกรรมมนุษย์ธรรมนี่แบบมักจะแซะนะครับผมนะ โอเคครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดคลิป ที่หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือกันนะครับผมเนาะเรามาชมคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
เมียข้างหน้าเลยพี่ ของรวบมีกี่จุดอ่ะ รวบกี่อัน เอาอีกอันนึงไปไหนอ่ะ
ประมาณสิบ
น่ะแต่ว่าอยู่นู่นน่ะอยู่นู่นอ่ะ
อยู่นี่สองเอง
แล้วกลับมาหนึ่ง ห้า สมองเลย โอ้ยอย่าเดินเร็วสิ ผมว่าพี่เป็นไอดอลมากเลย สุดๆเลย
เดี๋ยวเสร็จงานคงจะต้องมีเรื่องคุยกับ ขอความช่วยเหลือ
พี่ขอเปิดประตูนิดนึงครับเดี๋ยวเอาถังน้ำเข้านะ
พอเสร็จภารกิจอ่ะเดี๋ยวที่เนี้ยจะเอาเบอร์คนที่เนี้ยให้ไว้แล้วก็โทรค่อยมาเอาทีหลังน่าจะไม่เกินสี่สามสี่วัน ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
หมออะไร หมอข้าวอ่ะ
ต่อแถวต่อแถวขอแรงหน่อยครับยกน้ำหน่อยเร็ว ต่อแถวขอแรงยกน้ำหน่อยเร็ว
อะไรบ้าง
ต่อแถวขอแรงยกน้ำหน่อยต่อแถวเลย
ไม่พี่เขาให้อะไรบ้าง อะไรอ่ะ
ต่อแถวต่อแถว
อ้าวเฮ้ยทิ้งแล้ว
เดี๋ยวขอเข้าตรงนั้นก่อนน้ำน้ำเปล่ามาลงตรงนี้ อันนี้นะ
อ้วน ไหวไหม ไม่ไหว เติมมาแล้วใช่ไหม เชื่อว่าเชื่อว่าเติมได้ใช่ ว่ามันเติมช้าจังมันเติม
มามาน้ำมานี่มานี่มานี่
ดูเชิมช้าเติมมาแล้ว
พี่เขามาจากไหนพี่เขามาจากไหนอะ
คะ
ฮะ
ของอาจารย์เบียร์
อ๋ออ๋อคนตื่นทำ
ค่ะ
ไม่เดี๋ยวตอนนี้เรามีสมุดไหมแล้วก็เขียนไว้ด้วยนะ ว่ามีรายชื่ออะไรบ้างอะต้องทำนะ ใช่ป่ะเราก็ทำไว้หน่อยนึงจดไว้หน่อยนึงเฮียไปไหนอะ เฮียไปไหนล่ะ
เกียร์อยู่นู่น
เฮียเฮีย เฮีย
หวาน หวาน หมดแล้ว ครับ หมดแล้วเหรอ
นี่นะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับเป็นว่าครับเวลาคนไทยลำบากเนาะคนไทยเจอวิกฤตนะครับผม เพิ่นจะแบบว่าช่วยเหลือกันนะครับบ่เคยจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใดง่ายๆนะครับพี่น้อง บ้านเรื่องบ้านเรือนเพิ่นเนาะประชากรบ้านเพิ่นนะครับ ฮักสามัคคีกันนะครับผมเนาะปรองดองกันเวลาเจอวิกฤตเวลาลำบาก ก็ตามที่เห็นนี่นะครับพี่น้องเนาะมนุษย์ธรรมสิว่าจะไดก็ยากนะครับผมตามที่สาวเล่าต่อไปนะครับ ที่ว่าประเทศไทยบ่บ่สะดวกสบายบ่ อ่าปลอดภัยพี่น้องนะครับผมผมอยากถามนะครับผมว่าเรื่องแบบนี้บ่มีไผนะครับที่จะ ไปจินตนาการได้ว่ามันจะเกิดมื้อใดพี่น้องเนาะมันจะเกิดในเวลาไรนะครับผมแต่สิ่งที่คนไทยเฮ็ดไคือรับมือนะครับกับเหตุการณ์ได้อย่าง อ่าสุดความสามารถพี่น้องนะครับผมเพราะว่าล่าสุดพี่น้องครับทางหน่วยงานบ้าน อ่าหรือว่าฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็มีการค้นหานะครับผมผู้ประสบภัยต่างๆนะครับรับมือกันอย่างสุดความสามารถพี่น้องนะครับอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะกับ พี่น้องนะครับผมชาวไทยหรือว่าชาวลาวชาวเมียนมานะครับผมที่ติดค้างนะครับผมในตึกแห่งนั้นนะครับผมนะอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะแต่เกิดขึ้นแล้วนะครับก็ต้องนะครับผม อ่าช่วยกันนะครับผมเนาะรักษาให้ถึงที่สุดครับผมนะครับ สำหรับมนุษย์ธรรมที่ว่าประเทศไทยบ่ อ่า บ่ปลอดภัยพี่น้องนะครับผมเนาะอยากถามนะครับบาที่ลาวก็นะครับหลายๆเคสหลายๆเหตุการณ์นะครับผมพี่น้องนะที่เกิดเรื่องเกิดเล่านะครับผม ไม่ว่าไม่ใช่แต่ประเทศไทยเนาะฝั่งลาวก็เกิดเรื่องเกิดราวเหมือนกันนะครับผมหลายอย่างนะครับ ถ้าว่าประเทศลาวปลอดภัยจริงนะครับพี่น้องเป็นหยังนะครับเวลาชาวต่างชาติเกิดเรื่องต่างๆนะครับผมเป็นหยังคือข้ามมาฝั่งไทยนะครับมารักษาอยู่ไทยนะครับผมเห็นบอกครับเวลาเกิดเรื่องเกิดราวชาวต่างชาตินะครับผม เกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับก็ขนกันเข้ามาอยู่ประเทศไทยนี่นะครับพี่น้องเลยนะครับนี่แหละคืออยากให้เห็นว่าเมืองไทยนี่นะครับผมถึงมันจะเกิดเรื่องเกิดราวแต่ว่าเพิ่นก็ รักษานะครับผมหรือว่า ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับพี่น้องรักษาความนะครับปลอดภัยนะครับผมโอเคทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดปุ่ม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีสวัสดีครับ